สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะออนพาทุกคนมาเที่ยวญารีน่าปาร์คนะคะเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของจังหวัดสุรินทร์นะคะที่ เพิ่งเปิดได้ไม่นานมานี้เองนะคะแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ค่อนข้างที่จะใหญ่โตแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะคะ มีไดโนเสาร์ ด้วยนะคะ การจัดสวนการวางที่นู่นนี่นั่นสวยนะคะ โดยรวมแล้วสวยมากๆเลยค่ะ วันนี้เราพามาเที่ยวที่ จังหวัดสุรินทร์นะคะ ตรงนี้น่าจะอยู่ประมาณ อำเภอสังขะนะคะ ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ออนมาเที่ยวตรงนี้นะคะ บรรยากาศนะคะ
ต้นน้ำไหนนะคะ
เราเข้ามาในสถานที่ด้านในแล้วนะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่า ร่มรื่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีแบบตัวสปริงเกอร์ที่พ่นน้ำออกมา มันทำให้แบบ เวลาเราเดินมันก็จะ มีความเย็นเนาะใช่ไหมอุ๊บมันสบาย นี่นะคะ คือทุกคนอยากจะบอกว่า สวยงามมากเลยนะคะ
อ๋อนี่
เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ไม่ไกลจากบ้านนักนะคะ ใช่ๆเขาจะขายเป็นแบบนี้ แล้วมันก็จะมีน้ำเป็นไอพ่นออกมา
อืม เออ
บรรยากาศสวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เป็นบรรยากาศที่ ร่มรื่นแล้วก็อยากจะบอกว่าที่ท่องเที่ยวตรงนี้นะคะ ไม่ไกลจากบ้านออนมากด้วยนะคะขับรถแป๊บเดียวก็ถึงนะคะ แต่ว่านี่ก็อยากจะบอกว่าเป็นครั้งแรกที่มานะคะ สวยมากมีน้ำตกนะคะ แล้วก็บรรยากาศโดยรวมคือสวยนะคะ นี่คือเป็น ที่หนึ่งนะคะของตรงนี้นะคะ ทุกคนคะเดี๋ยวออนจะพาขึ้นไปดูด้านบนนะคะ เนื่องจากเขาทำเป็นไม้ไผ่นะคะ ทุกคนซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ สวยมากเลยนะ เป็นบันไดไม้นะคะ แล้วรอบๆก็เป็นไม้ไผ่ด้านล่างก็จะเป็นออฟฟิศที่ขายกาแฟนะคะ ด้านบนก็จะเป็นประมาณนี้เลยจ้า ผมจะบอกว่าคาเฟ่ตรงนี้นะคะทุ่มทุนสร้างไปหลายร้อยล้าน บาทเหมือนกันนะคะทุกคนค่ะ ความธรรมชาติของเขาแล้วก็เป็นอะไรที่ สวยนะคะ แล้วก็ต้นไม้ร่มรื่นมากๆเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะออนก็มาถึงที่จุดที่น่าจะเป็นจุดที่น่าสนใจที่สุดของตรงนี้แล้วนะคะ อยากจะบอกว่าที่นี่ทำได้สวยงามมากๆเลยนะคะ เขาจะมีแบบ ไดโนเสาร์นะคะ แล้วก็มีหุ่นยนต์นะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นตัว ไดโนเสาร์เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ ใดๆนะคะ แล้วก็เป็นรถที่ทำกับเหล็กทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็หุ่นยนต์ก็สูงประมาณ8 เมตรนะคะ ความสิ่งที่ น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดก็น่าจะเป็นไดโนเสาร์ที่สามารถขยับเขยื้อนได้นะคะ อ้าปากอะไรใด ๆ เหมือนของจริงเลยทุกคน เหมือนของจริงเลยนะคะ แล้วก็ เนี่ยนะคะ เขาอ้าปากได้นะคะ เขามีเสียงด้วยนะ นี่ค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวตรงนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอสังขะนะคะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ แล้วก็ไม่ไกลจากบ้าน เกิดออนมากนะคะ บรรยากาศคือดีมากๆเลยนะคะ แต่ <chuckles> ร้อนนิดนึงแหละ นะคะ บรรยากาศโดยรอบนะ